ฮัลโหล มาแล้ว ตำขนมจีน อืม ผักก้านจอง วันนี้ ผักเยอะมาก มีผักบุ้งนา เก็บมาจากบ้าน มียอดฟักทอง เก็บมาจากบ้าน มียอดผักปัง เก็บมาจากบ้าน แตกยอดพอฝนตกแตกยอดออกมาสวยมาก อือหือ ยอดผักปังนี่แบบกรึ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 บ อืม ดีใส่ลูกตา อืม มีมะเขือเก็บมาจากบ้าน หวาน กรอบหวาน อืม ผักบุ้งผักปังกินรวมกัน อร่อย แต่ใส่ไอ้นั่นเยอะไปหน่อย มะนาว ใส่มะนาวเยอะไปหน่อย ผักบุ้งนะ ลวก แป๊บเดียว เอาขึ้นกรอบมาก อันนี้อะไร อืม ผักปังก็อร่อย อร่อย